แป๊บหนึ่ง
เออเตรียมตัวเดี๋ยวจะไปไล่ไงต้องใส่เอ่อรองเท้าบูทแบบนี้หน่อย
ถือห้อยไว้ ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
อ่ะเอามือขึ้นเอามือขึ้นดีๆแล้วห้อย
สัญญกรรมกันอย่างนี้เดี๋ยวตำรวจมา
เอามือขึ้น
จับจับไว้จับไว้
กันเต็มที่
เออชูไว้
เอ้ยถือดีอย่างนี้อย่างนี้
ป้ายืนดิ
อย่างนี้
ห้อยไงที่ห้อยไง
มันไม่ห้อยอ่ะ
อื้อหือ
ป้ายืน
เออ นั่งก่อนนั่งก่อนแป๊บนึงเออ ชูมือมา
เขาไม่ชูมืออ่ะ
ชูขึ้นอย่างนั้นเออแล้วก็ถามว่าห้อยไว้ถือไว้
พูดอย่างนี้เดี๋ยวพระก็จัดการ
อ่า
เออ
วันนี้เออบีกับโยไม่อยู่ร้านใช่ไหมพี่แอม
ใช่
ไม่อยู่ร้านคุณต้องขายของให้ได้วันนี้
ไว้ห้อยไว้
โอ้ยไม่
ให้วันละห้าตัวต่อวัน
ไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
ไม่ได้เธอเป็นนางฝัก
เดี๋ยว ตำรวจก็มาจัดการโดยอัตโนมัติ
เธอเป็นนางฝักเธอต้องขายเสื้อผ้า
เอาฝากเลยฝากลูกค้าหน่อย
ไม่ใช่อยู่เฉยๆ เออต้องนั่งขายของด้วย
ฝากเลย
พี่โนจะมายิงมึง
เนี่ยพี่แบงค์เขาอยู่ร้านนึงเราก็อยู่อีกร้านนึง
ร้อนป่ะอากาศร้อนป่ะ
เอาฝากลูกค้าหน่อยเร็ว
เออ
อ้าม
ฝากหน่อย
แทน
ร้อนป่ะล่ะถ้าร้อนไปอยู่
อะไรร้อนเหรอ
เออ
ในร่มด้วย
เอามามา
นั่งตากแดดไหม
อ่าร้อน
ป้านั่งตากแดดหรือเปล่าเจ๊ก็ถาม
เอ้ย
อะเออถ้าตากแดดกลางร่ม
ปากนี้พูดเดี๋ยว เจ๊ไม่ต้องพูดนะ
อ่า
อ้าว
ชีวิตจริงก็จะเกิด
ป้าฝากลูกค้าหน่อยเร็วป้า
เออ
ป้าเมื่อกี้
ฝากหน่อย
ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนด
ป้าเอิญบอกให้ให้เจ๊หยิบร่มมา
เออ
เราก็หยิบมาให้
เอ้ยไม่ต้องพูดนะตำรวจจะมากันเต็ม
ก็ปากบอกว่าร้อนไม่ใช่เหรอร้อนก็ต้องกางร่มดิ
ป้าฝาก ป้าฝากลูกค้าหน่อยเร็วฝากหน่อย
เออ
มาเรียกเรียกลูกค้า
ป้าฝากลูกค้าแล้ว
นี่ใส่รองเท้าไว้เออเนี่ย
ฝากเร็วฝากเร็วฝากเลยเนี่ยฝากเร็ว
เดี๋ยวเราจะไปเข้าไร่ใช่ไหมพี่แบม
ฝากเร็วฝากเร็ว
เข้าไร่เหรอ
ไม่ต้องถอนนะเดี๋ยวเขาถือปืนกันมาเต็มที่
เข้าไร่เข้าไร่
ป้าฝากลูกค้าเร็ว
พระจัดการหมด
อ่าไปเดี๋ยว
ป้าขายเสื้อสักห้าตัวก่อนเดี๋ยวไปไล่กันไปช่วยกันปลูก
เลยบอกกับเรา
อืมเดี๋ยวเราพาไปเลือกตั้งด้วยวันนี้
มะเขือเทศ ใช่ไปเลือกตั้ง
เลือกตั้งด้วย
มึงอะไร มึงอะไรไม่ต้องมาบรรยาย
ป้าไม่
ป้า
อย่างนี้นะ
เอาวันนี้ไม่พูดพูดมึง
เออ
ป้า
พูดกูนะ
ไม่เอาพูดจาเพราะ
เอ้ย
ป้าพูดจาดีๆ
เจ๊จุกเจ้านะเดี๋ยวก็ดำเนินมากันเต็ม
ไม่
ป้าฝาก
ๆพูดจา
ที่
เอาวันนี้วันนี้
เพราะ
ลูกค้าเร็วป้า
เจ๊จุกเขาหยุดเขาไม่มาไม่นี่หรอก
ๆเออ
เออมึงพูด
เขาหยุดใส่บาตร
<laughs> วันนี้ไม่มีใครมาหรอกเขาไปเลือกตั้งกันหมด
เถอะ
อ่า
ป้าฝากลูกค้าเร็ว
ไม่เรียกเจ๊จุกอ่ะ
เออ
ปากอย่างนี้พระไม่ฟังแล้วนะ
อ่าปากบอกด้วยเร็วๆ
ป้าให้เงียบก่อน
เร็วเร็ว
จะมีคนมาซื้อ
ซื้อเสื้อไหม
เร็ว
เสื้อผ้า
คะ
ฝากลูกค้าเร็วฝาก
เอาเร็วพูดเร็ว
เอ้
เร็วเนี่ยฝากเลย
ย
ว่าแล้วใครจะมา
ฝากลูกค้าเลยเร็วเร็วมานี่
เร็วๆ
เดี๋ยวมึงอะชีวิตจริง
เร็ว
เอาฝากมือเรียก
ก็มากันเต็ม
ฝากฝากเร็วฝากเร็วมานี่เร็วมาเร็ว
ด้วยฝากมือเรียกเขาขายของเร็ว
ฝากฝาก ฝากเร็วฝากมือเรียก
เออเดี๋ยวก็มา
เร็วๆ
คนเร็ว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 
เดี๋ยวก็มากันเต็มที่
พูดตามมาเร็วซื้อเสื้อไหมคะ
อ่ะ มานี่เร็วมานี่เร็ว
โอ้ยเจ๊หนูไม่ใช่คนพูดอย่างนั้นนะ
เออก็พูดแค่นั้นเองมันไม่
เดี๋ยวมา
ฝาก
ยาก
กันเต็มตัว
ฝากมือเรียกอ่ะ
ซื้อเพื่อไหมคะ เอาเร็วพูดเร็ว
มันเป็นของถนัดป้าไม่ใช่เหรอฝากมือเรียกเนี่ย
เออ
เออเดี๋ยวมากันเต็มนะเจ๊
ฮะ
ซื้อเสื้อไหมคะ
เจ๊จุกเจ๊วัฒนาดานในมโนด
ให้พูดไม่ได้ให้อะไรนี่
โอ้ทีนี้ไม่ทำฝากมือเรียกเนี่ย
เร็ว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 ให้ไว
ฝากเร็ว
เร็วเร็วเรียกคนก่อนเรียกคน
ฝากมือเรียกเร็ว
ซื้อเสื้อไหมคะ
เร็วบอกว่า
เจ๊เรียกเขาทำไมอ่ะ
ซื้อเสื้อไหมคะ
ก็บ้านหนูไม่ได้ขายอย่างนี้เลย
เขามาซื้อเสื้อ
ขายเธอบอกเธอขายของเธอต้อง
อ่ะ
เร็ว
ดูซิว่าเธอทำได้ไหม
โอ้ยไม่ได้ขาย อย่างนี้ชีวิตจริงศักนินรัตดาวัฒนาดานในมโนดเดี๋ยวมีปืนกัน
เอาเร็ว เออ
อ้าวก็
มาหมด
เร็ว
นี่บ้านป้าแต่ป้าต้องขายของดิ
เร็วเร็ว
มึงมาพูดอะไรอย่างนี้ล่ะ
ขายเสื้อพี่บีพี่
เออ
เอ
โยเลย
้ ย
เร็ว
ตำแหน่งเรื่องเดี๋ยวพระก็จัดสรรนะ
เร็วเร็วพูดเร็ว
ต้องให้ได้เงินไหลมาเร็ว
ซื้อเสื้อรับเสื้อไหมคะ
เร็วซื้อซื้อ
เอาเร็วพูดเร็ว
ซื้อเสื้อไหมคะ
ทำไมหนูพูดอย่างเงี้ย
ซื้อเสื้อไหมคะ
เดี๋ยวตำรวจก็มากันเต็ม
เร็ว
ให้พูดตามหมดซื้อ
ที่
พูดเร็วป้าพูดเร็ว
เสื้อไหมคะ
เพื่อนพี่โนดมากัน
ป้า
เร็ว
เต็มเลย
พูดเร็ว
เร็วบอกก็ซื้อเสื้อไหมคะ
อาซื้อเสื้อไหมคะ
เออ
ฝากเร็วฝากเรียกฝากเรียกด้วย อ่ะฝากเรียกด้วยฝากเรียกด้วย
ฝากมือเรียกเขาด้วย
ฝากเรียกด้วยนะ
เออ เร็วเร็ว ฝากมือเรียกคนสิ
พูดเร็วป้าพูดเร็ว
ใครเรียกน่ะ
ฝากมือนั่นน่ะเข้ามาแล้วมะมาพูดแป๊บเดียวลูกเออแม่
ป้ารัตนา คะจ๋า มีเสื้อถูกๆขายไหมคะ
นี่ อ่าลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว
มีเสื้อถูกๆขายไหมคะหนูจะซื้อมาอุดหนุนถูกๆอ่ะ
มีเสื้อถูกไหม ป้าบอกใครอยู่ว่าถูก
อ่าเร็วเร็ว เร็ว
มีตัวห้าบาทสิบบาท
เขามาซื้อแล้วเร็วตัวเท่าไหร่
มาดิ
พี่ชายเราตำรวจก็มากันเต็มที่เลย
ขายตัวเท่าไหร่คะ
ขายของไม่ได้เกี่ยวกับตำรวจตำรวจ
ใช่ใช่ที่พระสงฆ์พูดกับเรา
เอาเร็วๆ
รัตนาหนูจะมาซื้อเสื้อหนุนอุดหนุนเสื้อใสค่ะ
เสื้ออะไรอ่ะ
เสื้อยืดไงข้างหลังน่ะ
อ่าตัวเท่าไหร่คะ
ป้าขายอะไรล่ะ
เออนั่นน่ะ
ถูกๆมีไหม
ตัวละสิบบาท
เออตัวเท่าไหร่
หน้าดีๆบ้านฉันเรียบร้อยค่ะสักนินและดาววัฒนาดันในมโน
เสื้อตัวเท่าไหร่
เสื้อตัวเท่าไหร่
เดี๋ยวเหอะนะเป็น
บอกเขาไปสิ
คะ
จริงอะ
บอกราคาเขาเร็ว
ป้า บอกเขาไปว่าตัวสิบบาทเร็ว
เออลูกค้ามาแล้ว
ไหนอะตัวไหนอะ
หนึ่งลายอ่ะข้างหลังในหุ่น
บอกเขาว่าตัวสิบบาท ตัวละสิบ
เอาซื้อเสื้อ
ไง
บาทตัวละสิบบาท
ตัวเท่าไหร่ตัวละสิบบาทละคะ
โหเจ๊งแน่เลย
เอาสิบตัวค่ะ
พี่แมว โอ้ยทำไมเอาเยอะเงี้ย
ฮะ
อ่าซื้อสิบตัวเลย
เออ
ไหนรอไหมเขาสิ
เออ เออ
เดี๋ยวพาจัดการนะหน้าหนึ่ง
อืมอืม
อ่า
เอาสิบตัวนะคะ
เออ
อ่าป้า
ค่ะขายไหมคะสิบบาท ตัวละสิบบาท
อืม
สิบตัว
เหรอคะ
ไหนล่ะสิบตัวไหน
สิบตัวเท่าไหร่
อืม
สิบตัวคิดตังค์ไหม เท่าไหร่แล้ว
ตัวละสิบบอกเขาสิ
เออ
ตัวสิบบาทสิบ
เออ
ให้
ตัว
เป็น
คิดก่อน
เท่าไหร่อ่ะ
แม่ค้าก็บอกเขาสิเนี่ยแต่งตัวซะเต็มยศเลยเนี่ย
ป้าบอกเขาไปสิ
หนูไม่รู้ราคาเดี๋ยวเต็มยศอย่างเงี้ยแต่
เนี่ย
ป้ามาขายของป้าบอกราคาสิ
พี่โนดก็จะมาแอบยิงเป็นคนๆ
บอกเขาบอกราคาเขาสิ
แล้วป้ามาเกี่ยงน้องอยู่
เลยอ่ะ
โวยนะ
นั่นแหละ
เออ
พระสงฆ์พูดกับเราเลย
น้องมาถือร่มให้ป้า
เนี่ยกางร่ม
เออ
โอ้โห
ให้เนี่ยโอ้โห
เฮ้ยมึงมาถืออะไรกูล่ะกูรัตนาหอเลยนะเดี๋ยวมากันเต็มที่
เอาแล้วป้า แล้วป้ามา
เออ
เอา
เกี่ยงน้องให้น้องขายได้ยังไงอะ
เร็วๆสิจะซื้อเสื้อ
เออเออเอาเอา
เออ
ไหนแล้วเสื้อเอาขาย
เอา
เอามาสิ
เขาสิ
เออในหุ่น
อ่าแล้วป้ามาใช้น้องได้ไงอะน้องมาถือร่มให้อะ
ป้าคิดเงินก่อน
เออป้าเอาขายสินั่งเฉยๆอ่ะ
เอาเสื้อมา
เออเดี๋ยวปากงี้พี่โนดพี่นายมาหมด
เออแล้วแล้วตกลงป้าจะขายไหมเนี่ย
เร็ว สายแล้ว
เฮ้ยมาพูดอย่างนี้นะเจ๊เขาไม่ค่อยพูดอะไรเลยนะ
เจ๊นั่นแหละตัวดี
ไม่ตัวดีหรอก
เจ๊นั่นแหละเมื่อกี้ว่า
เออเออ
โอ้ยเจ๊เขาเป็นคน
เรา
เออ
ดีนะ
ไม่ดีเราพอกันเลยทั้งคู่อะ
อ้าว
โอ้ยเจ๊ดู
เออ
อ้าว
มันว่ามันพูดว่าเจ๊เนี่ย
เอาบ้าเบาคอกันเลยอ่ะป้าน่ะ
ปะเนี่ยสิเนี่ย เห็นไหม
มึงไม่พอแล้วเดี๋ยวมึงก็เป็นเฮี้ย
เมื่อกี้เจ๊ใช้น้องอะไปกลาง
ก็บ้าเบาคอกันเลยสอง
มา
ร่มให้
คนเนี้ย
กันแล้วมากัน
ป้าโอ้โห
ใครเขาจะมากันขายเสื้อดิบอกเขา
จริงๆเฮ้ย
ใช่
ดิ
มาว่าน้องถอด
ปากอย่างมึงอะพี่
รัตนา
ถอด
โนดจะ
หนูรอ
เออ
มาเอา
อยู่
เราอยู่บ้านต้องขายของเนี่ย
เขาซื้อเสื้อเนี่ยตัวสิบบาทสิบตัวเนี่ย
โยกับบีไม่อยู่เนี่ยเออเราก็ขายของสินั่งหน้าบ้าน
หนูรออยู่
เออตัวสิบ
ทุกวันน่ะ
เสื้อ
บาทเนี่ย
เสื้อน่ะ
ไม่ต้องมาแต่งเรื่องกันนะเดี๋ยวมาโดยอัตโนมัติเลยถือปืนกันมานะ
ร้านเขาเนี่ย
ป้าก็บอกเขาไปสิว่าตัวเท่าไหร่อ่ะ
เอาหนูมาซื้อจริงๆอ่ะ
เนี่ย
เขามาซื้อเสื้อเนี่ย
เดี๋ยวเปิดตังค์ให้อ่ะ
นี่นี่นี่เขามาซื้อแล้ว
ไหนไหน
ป้าก็บอกเขา
เร็วๆ
หนึ่งร้อยหนึ่ง
ไปสิตัวเท่าไหร่
เอาเสื้อ
ร้อยบอกเข้าไป
อ่ะ
มาซื้อ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
อ่ะ
เร็ว
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
จะขายได้ไหมคะคนนี้จะขายได้ไหมเนี่ย
ๆหนึ่งร้อยอ่ะมาหยิบมาเลย
อ่ะบอกเข้าไปร้อยหนึ่ง
เออเออ
หยิบให้เขาสิน้อง
หยิบตังค์มา
นี่
อ่ะได้เลย
เลย
เออเอาเร็ว
อ่ะ
เขาหยิบแล้วนะคะ
เดี๋ยวป้าเป็นคนมอบให้นะ
เออ อ่ะ
เออ
ซื้อแล้วนะเสื้อมา
ป้ามีเสื้อหรือเปล่าเขามาซื้ออ่ะ
มึงถามกูทำไมล่ะ
ป้าก็บอกเขาไปสิมีหรือไม่มีอ่ะ
หน้าอย่างงี้พักอ่านดัดแปลง
ป้าบอกเขาไปเลย
เออ
สาบแช่ง
ว่ามีเสื้อหรือไม่มี
กูรู้ชีวิตวิธีจริงนะเดี๋ยวมากันหมดเลย
เออ เออเออดู
แล้วทำไมแต่ง
ใส่ลุง
ดูดู
มาขายเสื้อผ้าทำไมแต่งตัวแบบนี้อ่ะ
ใส่ลุงกระจิ๊บมากันหมดเลย
เนี่ยไปซื้อรองเอาซื้อ
นี่เจ๊ก็ยังไม่พูดเลยนะ
ทำไมเจ๊นั่นนะพูด
โอ้เจ๊ก็เงียบนะ
อืม
เดี๋ยวมากันหมดเลย
ป้า ป้ามอบให้เขาอ่ะ
อะไรอ่ะ
เสื้อ อ่ะมอบให้เขา
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า
ไหนแล้วก็ไปไหนแล้ว
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ไม่ได้เงินคืนนะ
เซ็นก่อน
ไม่ได้เงิน
เดี๋ยวมา
เซ็นก่อนได้ไหมคะ
ฮะ
เซ็นก่อนได้ไหมคะ
เซ็นกับไอ้นี่เนี่ย
อ่าไม่ให้เซ็นด้วยโอ้ไม่ให้เซ็นด้วยอ้าว
อ้าว ป้ามอบให้เขาดิ
เซ็นก่อนได้ไหมคะ
อ่าถ้า
ป้า
ถ้าเธอไม่มีตังค์ซื้อไม่ได้นะยายแมว
ตังค์ให้พอป้า บอกเขาก่อนสิ
ถ้าเธอไม่มีตังค์ให้เขาอ่ะเธอซื้อไม่ได้นะเขาหน้าที่ดูแลตรงนี้แทน
เออแต่เจ๊ก็พูดถูกต้อง
อ้าว
บีกับโยนะ
เอาตังค์มาเลยเอาตังค์มา
ป้าถ้าไม่มีตังค์ห้ามให้นะป้า
จ้าจ้า
เออเราเป็นแม่ค้าเรื่องอะไรมา
หนู
มาตบมาติดอะไรอ่ะ
หนูว่าเป็นพยาบาลรู้วิธีจริงหมดเลย
เออ
พี่ถ้าพี่พี่มีสิบบาทให้สิบบาทไปก่อนแล้วค่อยมาจ่ายใหม่
อ๋อสิบบาทเออตัวละสิบบาทเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 โอ้โอ้ลืมลืมไปลืมไป
ให้ให้สิบบาทไปก่อนเลย แกเอาตัวเท่าไหร่อะ
เออตัวละสิบ
ตัวละร้อยบาทใช่ป่ะจ่ายเขาไปสิบบาทก่อนอีกเก้าสิบมาค่อยมาจ่ายตอนเที่ยง
เออ เออ เดี๋ยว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 
ดูที่เขาจะยอมไหม
อีนี่พูดไปตรง
อ่ะ
แล้วฉันรัตนาฮอลเลยค่ะ
ตัวตัวละสิบบาท
อีนี่ไม่ใช่คนชีวิตจริงเลยค่ะ
อ่ะป้าสิบบาทสิบบาทอ่ะ
อ่ะสิบบาทสิบ
อ่ะสิบ
โอเค
บาท
บาทแกเอาเว้ย
โอเค
เฮ้ยสิบบาทก็เอาอะ
อืม
เฮ้ยป้า
อืม
ให้มาเท่าไหร่เนี่ย
มีไหนเสื้อตัวละสิบบาท
บาทสิบบาท
ตัวละร้อย โอ้โหไปรับได้ไง
ไม่ใช่เหรียญสิบเลยเอาตัว
ไม่ได้เห็นไหมบอกแล้ว
เฮ้ย รู้รู้เลย
ไม่ได้เว้ยเหรียญไม่เอาเว้ยต้องแบงค์
มึงไม่ต้องมายิ้มมึงนะ
ป้าต้องแบงค์แดงอย่างเดียวป้า
กูรู้ชีวิตจริงนะไม่ใช่หน้าบ้านกู
เออเป็นไงเป็นไง
รู้ได้ไม่ใช่เหรียญสิบ
เลย
เออต้องแบงค์แดง ไม่ได้เหรียญ
จากนี้รัตดาวัฒนาดานในมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุง
ใช่ป้า
พี่พี่พี่เซ็นกันไว้ก่อนก็ได้
เออ
เต้นก่อนได้ไหมคะ
จ่ายสิบบาทก่อน
ป้าอย่านะเพราะเราไม่มีเงินสดในห้ามนะ
เจ๊ก็สอนดีนะ
เออไม่มีเงินสดได้
ป้า
เจ๊พูดดี
ไม่ได้
ป้าเขามีแค่นั้นป้าก็เอาแค่นั้น
ไม่ได้
เอาดิป้าเซ็นไม่ได้เซ็นไม่
ไปก่อนสิ
มึงไม่ต้องมาปากจัดสอนกูนะ
ได้
ป้าเอาป้าจะขายเสื้อผ้าไม่ได้หรอกวันเนี้ย
เออเออ เออเออเอาเอาไง
เออไม่ได้ก็ไม่เอา
เออไม่ได้ก็ไม่เอา
หน้าอย่างมึงอะกูไม่เชื่อมึงหรอกเจ๊ก็เป็นคนดีนะ
นั่นเป็นไง
เอาสองตัวอ่ะสองตัวอ่ะสองตัว
นี่ เออ
สองตัวยี่สิบ
ตัวสองตัว
อ่ะสองตัวยี่สิบ
ป้าตัวละร้อยต้องแบงค์แดงนะมากแบงค์อื่นไม่ได้ เดี๋ยวโยกลับมาโยก็ฉะ
แบงค์แบงค์อะไรมาให้อ่ะ
ฉะเราสิ
ก็แบงค์ยี่สิบก็ตัวละสิบบาทไม่ใช่เหรอ
แบงค์ห้าร้อยนั่นนะทอนเขาก่อน
อีปาก
แบงค์ยี่สิบป้า
อีอีปากส้นตีนกูรู้
เออ
เห็นไหมเห็นไหม
ตัวดีนะ
ตัว
สอง
แบงค์
ป้าสองตัว
ตัวสองตัว
ไหมเอฟ ซี ขนาดแบงค์ก็รู้ด้วยนะ
ไหนตังค์อ่ะ
เนี่ยตังค์
เหรียญไม่เอาเหรียญไม่เอา
ตัวละสิบบาทไม่ใช่เหรอคะ
ทอนสามร้อย
ไม่ได้นะ
เจ๊ น้องเขาให้เนี่ย
ว่า
ทอนสามร้อย
ไม่ไม่ได้ป้านะมันแบงค์ยี่สิบบาทมันต้องแบงค์แบงค์ร้อย
แบงค์ห้าร้อยแล้วนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวโยจัดการเรานะเราต้องชักเนื้อเองนะถ้าเราขายผิดราคาน่ะ
หนูนะรัตนาหอเลยเป็นน้องพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นิน
เออเนี่ย
เออจะขายหรือเปล่าวะเนี่ย
จะ
ยังไม่
จะกลับแล้วไม่ซื้อแล้ว
ขายไหมเนี่ยป้า
ยังไม่ขาย
เออยังไม่ขายไม่บอก
อ้าว
เอาป้าแล้วป้าจะขายหรือไม่ขายเนี่ย
แล้วถ้าแบงค์ยี่สิบไม่เอาต้องแบงค์แดงอย่างเดียว
มึงไม่ต้องมาถามกูนะอีหน้าเฮีย
จะ
ป้าจะ
เออ
ขายยังไง
ป้าหรือเปล่า
เออ
เนี่ยฮ
สั่งเสื้อแต่มาป้า
เอ
ะ
ไม่ให้เขา
อไม่ไม่ไม่แคร์ลูกค้าด้วยอ่ะเอา
เขาก็เสียเวลาเขานะป้า
เอา
เนี่ยตัวละสิบบาทสองตัวก็ยี่สิบ
ป้าก็ขายขายไป
เออ
ก็บอกสิบบาทไม่ใช่เหรอ
สิ
ผิดเหรอ
คะ
มึงมาเออเออทำไมไอ้หน้าเฮีย
แล้วอะไรแล้ว
เจ๊ก็รู้ดีนะ
ใช่ต้องแบงค์แดงป้า
ก็เป็นสุภาพสตรีที่งดงาม
เอออย่าอย่ามาหลอก
อืม
เจ๊อย่าไปฟังคนอื่น
เรา ใช่ใช่ต้องแบงค์แดงป้าแบงค์อื่นไม่ได้
ขอซื้อรองเท้า
แบงค์นี้ได้
ไม่งั้น
เขาก็ได้
ไหมอ่ะเนี่ย
ไม่งั้นโยกลับมาโยฉาเราแน่เลย
ฮะ อะไรอะ
แบงค์นี้ได้ไหมคะ
แบงค์ไหนนะ
แบงค์นี้อ่ะแดงๆเนี่ย
เอามาเลยค่ะ
เออแบงค์แดงได้แบงค์แดงได้เหรียญไม่ได้แบงค์ยี่สิบไม่ได้
โอ้ไม่ได้
เห็นไหมต้องแบงค์แดงเห็นไหม
แม่ค้าใส่รองเท้าเท่อะไปซื้อรัตนาเนี่ย
โอ้โถเท่อะ นี่รองเท้าเท่ด้วย
โอเค
ไม่ธรรมดานะบอกให้
โอเคนะคะ
ไหนแบงค์ไหนเจ๊ไหน
แบงค์เนี่ย
อันนี้ดิเออเอาละ
ไหนลองดูสิ
อันเนี้ย
เออเออลองดูสิ
หนูเป็นพยาบาลที่
เออเออเออ
ไม่ใช่พยาบาลหรอกวันนี้เป็นแม่ค้า
อ่ะอ่ะ
เอ้ย
พยาบาลพยาบาลที่ไหน
เออ
อ่ะป้าอ่ะป้า
เออเออเอา
อีจังไร
อ่ะป้าอ่ะป้าให้เสื้อเข้าไป
เจ๊ไม่ยังหัวเราะเลยนะชีวิต
เออเอา
เอาป้าให้เสื้อเข้าไปเร็ว
จริงกูอะ รัตนาหอเลเป็นน้องพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นิน
พยาบาลที่ไหนเนี่ยเป็นแม่ค้า
เออพี่แบมดูดิมีสองใบเลือกแบงค์ไหน
คนอื่นไม่ใช่เลย
เอาป้าให้เสื้อเข้าไปเร็ว
เลือกแบงค์ไหน
เอาใบเดียวใบเดียวเลือกเอาใบ
เอาก็ให้สองใบแล้วทำไมไม่เอา
อ่ะ
ไหนตังไหนตัง
เอาเลือกสิแม่
เออเออเอาเอา
ไหน
เอาดูสิ
นี่แบงค์อะไรอ่ะ
เดี๋ยวคนไม่ให้หนู
แบงค์อะไร เออเนี่ยฉันเอาจากการให้
เจ๊หนูไม่เห็นแบงค์เลย
เออเอาเขาปล่อยได้ให้เขาดูเลือกสิ
อันเนี้ย
แบงค์ห้าร้อยสองแบงค์
แบงค์ไหนป้า
เอาแบงค์ไหน
ทอนไป
เอาแบงค์ไหนแบงค์ไหน
เอาแบงค์ไหน
เขาจะให้แบงค์อะไรล่ะ
ก็แล้วแต่
เราเราเอาแบงค์ร้อยป้าแบงค์อื่นไม่ไม่เอา
เออ
เอาเลือกเอาป้าเลือกเอา
ให้เขาไปยี่สิบบาทพอ
เราจะเอาแบงค์แดง
ชีวิตจริงอะกูรู้เลยดีนะรัตนาฮอลเล่อะ
เออเออเออเอาเอาเอาดูดิ
เออห่อเล่เอาห่อเล่เอาห่อเล่จะเอาแบงค์ไหน
เฮ้ย
เออเอาดิ
จะเอาห่อเล่
ไหนแล้วดัง
พี่แมวไม่ต้องเอาเสื้อไม่ตรงปกนี่ต้อง
เออ
เออ
เป็นตัวนี้เอาตัวนี้ดีกว่าเนี่ย
เออเอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้มาถอด
เออ
ถอด
มาเลย
เอาเอาเอาไงป้า
ถอด ถอดเสื้ออีนั่นสิ
เออเอา
อีควายดอง
เอาเร็วๆจะซื้อจะขายจะไปแล้ว
เออเออ
จะ
เออมัน
ขายไหมจะขายไหมเนี่ย
แม่
ช้าจังเลย
เอาตังตัง
ขายไหม
จะเอาเลือกเอาเสียเบอร์ไหนอะเอาตังค์เอาแบงค์ไหน
เท่าไหร่ ฮะ
เอาเลย
ดูตังก่อนดูตังก่อน
ดูตังค์ก่อน
ก็หนูไม่เจ๊หนูไม่เห็นนะ
เออมองมองมองเอาไอ้ไอ้ไอ้ไม่ปล่อยดิ
เออ อ่าอ่าอ่าอืม
มองไม่เห็นเลย
เออดูสิเลือกแบงค์ไหน
นี่แบงค์อะไรเนี่ย
แบงค์อะไรก็ดูเอาสิ
อ่ะดูดูแบงค์ไหน
เจ๊หนูไม่เห็นเลยนะเนี่ย
เออเออป้าจะเอาแบงค์แดง
แบงค์แดงเหรอ
แบงค์แดงอันไหน
เออเออเออนั่นแหละ
ไหนแดงอันแดงอันไหน
ดูสิแบงค์แดงไหน
ก็เอาทั้งสองใบไม่เหรอ
เฮ้ยเนี่ย
แล้วเสื้อยังไม่ได้ให้เลยเนี่ยเสื้อน่ะ
ร้อยยี่สิบไปแล้ว
อ่ะเอาไป
เออเท่าไหร่ทั้งหมดจะตัวเท่าไหร่เนี่ย
เออเออ
สิบบาทสิบบาทบ้าของ
สิบบาทมันได้ได้สองตัวได้เหรอ
ป้า มันได้ตัวเดียวนะ
เออ
ไปให้สองตัวแล้วก็ขาดทุนดิ
เออ
มามึงคืนมาตูนก็ได้
เออเอาคืนมาตัวหนึ่ง
เออ ให้ตัวเดียวไม่ได้สิต้องร้อยกว่าน่ะ
ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้เขาเขาอยากขาดทุนก็เรื่องของเขา
อืม ขายไม่รู้
นั่นป้าเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ต้องคืน
กูก็รู้วิธีจริงในบ้านเลยนะอีคนนี้ไม่ใช่เลยค่ะไอคนนี้ไม่ใช่เลยค่ะ
เออ
เนี่ย
เฮ้ย
รัตนาฮอลเล่ค่ะ
เออ
เออ
เออเออ
จากนินรัตนาวัฒนันดันในมาโนดรัตนา
ทำไมอ่ะ เออ
โอ้โห
วัฒนาใสลุง
โอ้โห
เดี๋ยวมากันเต็มที่
เออ
แล้วไม่ทอนเขาด้วย
พระสงฆ์บอก
เออเอา
ตังเอาไปเกินก็ไม่ทอนเขา
โอ้สวยด้วย
เอาเอาเอาไง
เออ
เออตังก็ไม่ทอนด้วย
โอ้ย
นั่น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 เห็นไหม
เออเอาได้สองตัวแล้วตัวละสิบ
ไม่
ป้ามันขายได้ตัวเดียวนะขาดทุนนะเดี๋ยวโยว่าเรานะ
บาท เออ
อะไรอ่ะใครจะมาว่าหนูวะเดี๋ยวชีวิตจริงหนูรู้ชื่อหมดแล้วจากนินรัตดาวัฒนาดันในมาโนรัตนาวัฒนา
เอาป้ามาเอาป้าตังค์นี่มา
เอาตังค์ให้
ใสลุง
เอาป้าตังค์มา
ให้เขาเก็บไป
ตังค์มาตังค์มา
เอาไปเลย
กูไม่ให้มึงหรอก
เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
ไม่
ซื้อสอง
เอา
ต้องเก็บ
ตัว
ไปเก็บเจ๊ป้า
เดี๋ยวมันหายแล้วเอามาเอามา
เอาแล้วเอาแล้ว
อย่านะ
เอาแล้วเอาแล้ว
อย่านะเดี๋ยวพี่โนดพี่ดนัยมาจริง
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาตังค์ไปเก็บในเก๊เร็ว
เดี๋ยวไม่ต้องเก็บเจ๊
เออ
อืม
เอาไปเก็บเร็ว
เก็บเจ๊ขายของเขาได้ก็ต้องเงินไปเก็บเขาเจ๊
ไปเก็บเอาตังค์ไปเก็บ
เจ๊จ๋า
จ๋าจ๋าจ๋า
ทำไมมันวงการเช่นนี้
เออก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยใครเป็นเจ้าของ
เอาตังค์ไปเก็บเร็วป้า
เจ๊ก็ดูแลกูนะกูรัตนาฮอลเลนนะ
ร้านกันแน่
ป้าเอาตังค์ไปเก็บเร็ว
เออเออ
เออเดี๋ยวมากันเต็มที่เลย
มาเร็ว
ป้าให้ตังค์น้องไปเจ๊
เอาตังค์ไปเก็บเร็วป้า
จากนินรัตดาวัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาสาย
ป้า อย่านะ
เออสายสายเอ
ลุง
อยังไม่ลงลุงยังไม่ลง
เดี๋ยวใส่ลุงก็มาเจ๊
ยังไม่ลงยังไม่ลง
เอาไปเก็บแล้ว
เออ
ป้าตังค์ให้น้องไปเก็บ
เออ
ขายแล้วก็เอาไปเก็บเลย
เขาจะเก็บทำไมล่ะ
เออเอา
ตังค์อ่ะอ่ะซื้อเสื้อนี่เขาสวยนะ
กูไม่เก็บหรอกนะ
เออ
ป้าแค่มาขายแพง